พิศพิไลวันนี้นะคะ เมนูที่จะแนะนำก็จะเป็นเมนูน้ำหวานค่ะ เป็นน้ำมะขามนะคะ น้ำสมุนไพรไทยเรานั่นเองค่ะ วัตถุดิบสำคัญก็แน่นอนค่ะ เป็นมะขามเปียกค่ะ เปรี้ยวปรี๊ดนะคะ ต่อมาก็น้ำตาลทรายค่ะ เกลือเล็กน้อยนะคะ ระหว่างที่เราจะละลายเนื้อมะขามกับน้ำเนี่ย เราจะใส่อันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวหม้อจะมา ต้มน้ำร้อนค่ะ ประมาณหนึ่งเหยือกไปเลย เยอะๆ หมดนี่เลยละกันค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะเอาเนื้อมะขามมาบี้ค่ะ เพื่อที่จะเอาเฉพาะเนื้อมันนะคะ แล้วก็จะกรองค่ะ ความเปรี้ยวก็น่าจะตามชอบเนาะ ประมาณนี้น่าจะพอ ใช้เป็นน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนรอจากอันนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เรารีบ เราทำแบบนี้ได้ แล้วก็จะบี้เอาเฉพาะน้ำนะคะ ส่วนน้ำอันนี้เราก็ต้มเอาไว้ให้เดือดใส่น้ำตาล น้ำเหมือนทำเป็นน้ำเชื่อมค่ะ ก็ผสมกับเนื้อมะขามนะคะ รสชาติก็จะออกอมเปรี้ยวหวานค่ะ เป็นยาระบายหรือว่าทานเป็นน้ำหวานหรือว่าน้ำสมุนไพรไทยก็ได้ค่ะ สรรพคุณของมะขามก็จะช่วยในเรื่องของการระบายนะคะ แล้วก็วิตามินซีก็ได้ค่ะ หรือว่ามะขามที่เหลือก็สามารถเอาไปทำขัดผิวได้นะคะ ทำให้ผิวขาวใสขึ้นนี่ ใครเคยทำบ้าง เดี๋ยวเราจะค่อยๆบี้ไปเนาะ ระหว่างที่เราบี้อันนี้นะคะ เราจะใช้ตะแกรงเนี่ยค่ะในการที่จะกรองเฉพาะเนื้อมะขามใส่ไปในนี้นะคะ น้ำจะได้ใสแล้วก็ไม่มีกากของเปลือกมะขามเม็ดมะขามที่เรา ที่เราละลายอยู่เนี่ยค่ะ มันจะได้ไม่เห็นเนาะ ค่อยๆตะล่อมไปเรื่อยๆค่ะ จนให้มันได้เนื้อเยอะที่สุดค่ะ หรือว่าจะละลายสักสองรอบก็ได้นะคะลืมเอาอันนี้ออก แบบนี้เลย เทใส่แบบนี้เลยนะคะ มันก็จะออกไปเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำ ส่วนที่เป็นกากๆเราก็จะไม่ใช้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆขี้เกียจทำแบบนี้ก็อาจจะต้มไปก่อนก็ได้ค่ะ ให้มันเปื่อยไปเลย แล้วก็ค่อยมากรองตอนที่ใส่ขวดเก็บก็ได้นะคะ อยากได้เปรี้ยวแค่ไหนก็ต้องกรองต่อเรื่อยๆเลยค่ะ โอเค แล้วก็จะมา ต่อ เอาน้ำของมันเนี่ยค่ะ กลับมาใส่ที่ชามเหมือนเดิม เพื่อที่จะกรองอันนี้อีกทีนึง มันจะได้น้ำไม่เยอะเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ เนื้อยังเยอะอยู่เลยค่ะ แล้วก็จะ เอาจนเนื้อมันจะหมดเลยนะคะ ขูดลงดีกว่าเนาะ จะได้ง่ายๆ ส่วนอันนี้ก็รอเดือดก่อนนะคะ ค่อยใส่น้ำตาลทรายลงไป หาที่วางก่อน ก็บีต่อค่ะ ส่วนนี้ เห็นไหมคะว่าเนื้อมันยังออกมาไม่หมดเลยค่ะ ได้เยอะค่อนข้างเยอะ ถ้ายังอยากได้เปรี้ยวอีกก็กรองได้อีกนะคะ เพราะเนื้อมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนาะ มะขามเปียก เห็นไหมคะว่าสีเริ่มจะเข้มขึ้น โอเค เดี๋ยวเราจะบี้ต่ออีกรอบนึงนะคะ สักสามรอบค่ะ ก็ทำกลับไปกลับมาแบบนี้ได้เลย ก็คืออยากได้เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยเนี่ยค่ะ ไม่ห้ามเลยค่ะ แล้วแต่ชอบเลย เห็นไหมคะ สีเริ่ม จะเข้มขึ้น ขอต่ออีกสักรอบนึง มะขามกิโลนึงก็ไม่แพงนะคะ อย่างอันนี้ซื้อมาครึ่งโลก็อยู่ที่สามสิบ เอ้ย สี่สิบบาทค่ะ ในตลาดสดเขาก็จะแกะ ปลอกปอกเปลือกแล้วก็แกะเม็ดออกมาแล้ว อันนี้ไม่ได้แกะเม็ดค่ะ ปอกเปลือกอย่างเดียว แล้วก็ขายเป็นกิโลค่ะ กิโลละประมาณหกสิบบาท แพ็คครึ่งกิโลก็ประมาณ สามสิบสี่สิบบาทค่ะ แล้วแต่ร้านด้วยค่ะ แต่ถ้าอันที่แกะเม็ดเมล็ดออกเนี่ยค่ะ ก็จะอีกราคานึงค่ะ ก็อาจจะสูงขึ้นอีกหน่อยนึง เพราะเขาก็ใช้เวลาในการแกะเนาะ แต่ถ้าอย่างต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องซื้อเลยเนาะ มะขามเปียกก็ไปเก็บใต้ต้นแล้วก็มา ปอกเปลือกมันแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก็เก็บได้นานค่ะ คือเป็นปีเลยก็ได้ว่าได้ค่ะ เพราะเขาก็จะออกฝักในช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้รอบตอนนั้นนี่รอบสุดท้ายค่ะพอละ ก็ค่อยๆตะล่อมลงไปเลย เนื้อก็ยังได้อยู่นะคะ สำหรับคนที่อยากเอาไปขัดผิวหรือว่าตะล่อมอีกรอบนึงเอาไปพอกหน้าด้วยก็ได้นะคะ ส่วนที่เหลือๆนี่ค่ะ ไปละลายน้ำใส่กับอะไรนะ เบกกิ้งโซดา ก็พอกหน้าได้เหมือนกันค่ะ ช่วยหน้าใส ไร้สิว เห็นไหมคะว่าประโยชน์ของสมุนไพรนั้นเยอะมาก โอเค พอละ ทีนี้เราก็จะรอให้อันนี้เดือด คนนิดนึงค่ะ ใกล้เดือดแล้วค่ะ ต้องให้มันเดือดดีๆนะคะ มันถึงจะเก็บได้นานค่ะ ก็คือให้ความร้อนเนี่ยมันฆ่าเชื้อ เรียกว่าอะไรนะ กินร้อนช้อนกลางใช่ไหมคะ คือมันต้องร้อนเดือดดี ก็จะเริ่มเป็นสีละ เห็นไหมว่าสีมันจะแบบ เหมือน เหมือนอะไรนะคะ เหมือนน้ำตาลที่ ไม่ได้ขัดสีเลยค่ะ จะออกสีเหลืองๆ สีน้ำตาล เข้มๆแบบนี้ เวลาเราใส่ตู้เย็นมันก็จะเป็นตะกอนนะคะ ไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องปกติค่ะ เวลาทานแล้วก็จะ คนๆๆก่อนแล้วก็ค่อยเทใส่แก้วนะคะ ระหว่างนี้ก็เตรียมน้ำตาลได้เลยค่ะ น้ำตาลกับเกลือป่น เกลือก็จะช่วยในเรื่องของตัดเปรี้ยวนะคะ มันต้องออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงค่ะ ก็จะใช้เกลือช่วยตัดรสชาติ ให้มันกลมกล่อมมากขึ้น นี่ค่ะ พอมันเดือดดีแล้วนะคะ มันเริ่มปุดๆขึ้นมาละปึ๊บ ก็ใส่น้ำตาลได้เลย นี่เราเตรียมไว้หนึ่งถ้วยก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเติมแต่ทีหลังได้ค่ะ ถ้าชอบหวานมากก็ใส่มากหน่อยได้ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ตัดเค็มหมดเลยละกันค่ะ นิดนึง เริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะชิมรสชาติค่ะ ให้ได้รสหวานเปรี้ยวๆหวานๆตามชอบนะคะ เดี๋ยวรอน้ำตาลทรายละลายนิดนึง ระหว่างนี้แล้วก็เตรียมน้ำแข็งได้ค่ะ แต่ให้มันเย็นตัวก่อนนะคะ ค่อยใส่น้ำแข็งถึงจะอร่อย ขอชิมก่อนนะคะ อืม เปรี้ยวได้แล้วค่ะ แต่ว่ายังขาดหวาน ขอหวานอีกหน่อยนะคะ เมื่อกี้รสรสเปรี้ยวได้แล้วนะคะ ขาดหวานเราจะเติมหวานลงไปอีกนิดนึง ก็ไม่นิดนะคะ ประมาณสักครึ่งครึ่งครึ่งถ้วยได้เลย เพราะว่ามันต้องออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ เวลาใส่น้ำแข็งแหละ ใส่กับน้ำแข็งแล้วมันจะได้ละลาย แล้วก็รสชาติพอดีทานค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำมะขาม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำทานกันดูได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟในน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ใส่ อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นนิดนึง ก็เตรียมน้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำมะขามที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราทิ้งไว้ให้เซตตัวลงนิดนึงนะคะ เราค่อยใส่ไม่งั้นมันจะน้ำแข็งละลาย แล้วก็ทำให้แก้วแตกได้ค่ะ อันนี้เราไปแช่ในน้ำเย็นมาเมื่อกี้นิดนึง แต่ก็ยังอุ่นๆอยู่ค่ะ มีควันอยู่เลยค่ะ ก็ค่อยๆเทลงไปเลย แล้วก็ปักหลอดคนๆนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นน้ำมะขามค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามครัวพิศพิไลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ